สวัสดีครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูพี่ไทยครับ นี่ครับ จากเศษไม้ที่ไร้ค่าครับ ไม่สามารถทำเฟอร์นิเจอร์ต่างๆได้แล้วครับ ก็นำมาเป็นเชื้อฟืนเชื้อไฟได้ครับ ภาษาสุโขทัยเรียกว่าเจียกตะเก็ดครับ ก็นำไม้มาตัดเป็นท่อนๆนะครับ แล้วก็มาผ่าเป็นซี่ๆแบบนี้ครับ เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ครับ ทำเชื้อไฟครับ เนี่ยครับใส่ถุงเรียบร้อยแบบนี้ครับ ส่งขายครับ มีลูกค้ามารับซื้อถึงบ้านเลยครับ วันหนึ่งครับก็นั่งเจียกทั้งวัน นั่งผ่าทั้งวันก็จะได้ประมาณสักวันละเจ็ดถุงแปดถุงครับ พอได้ค่ากับข้าวครับ นี่ครับวิธีการเจียกตะเก็ดครับโดยพี่ไทยนะครับ จากเศษไม้ที่ไร้ค่านะครับ ดีกับเผาไฟทิ้งครับ ก็นำมาเป็นเชื้อฟืนเชื้อไฟได้ครับ เนี่ยครับเมื่อเจียกได้เป็นกองใหญ่ๆแบบนี้แล้วก็จับใส่ถุงครับ เรียงใส่ถุงครับนี่ครับใส่ถุงแบบนี้ครับ ขายถุงละ สิบ บาทนะครับใครอยากได้ก็มาหาซื้อได้ครับที่บ้านพี่ไทยครับ แต่นี่ก็เป็นเป็นของลูกค้าที่เขาสั่งไว้นะครับ มีลูกค้ามารับซื้อถึงบ้านเลยครับทำเท่าไหร่ก็ไม่พอขายครับ นี่ครับวันนี้ก็เก็บภาพถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ วิธีเขาเรียกว่าเจียกตะเก็ดหรือผ่าเศษไม้ให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ครับทำเชื้อไฟเอาไว้ก่อไฟครับ